สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวพัสดุจากร้านFilmField SHOP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในสั่งอะไรนะคะ ตัดกันนะ กัน นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ นี่นะ นี่นะคะของที่สั่งมา ดีใจอ่ะ เดี๋ยวดูกันดูนะ นี่นะคะเป็นของที่สั่งมานะ ไม่มีอะไรเลย เป็นเซ็ตทำสลามFilmField SHOP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอามีของแถมด้วยเหรอ นี่นะคะเป็นของแถมนะ เข็มขัดFilmField SHOP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แกะ นี่นะคะได้แล้วนะ นี่ค่ะ เป็นเซ็ตทำสลามของFilmField SHOP เป็นแบบสีมุกนะคะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะเมื่อกี้มีคนโทรมาต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นอย่างนี้ เป็นสีมุกอย่างนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยวมาสอนทำคลิปหน้านะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ